พี่คะพี่คะ จุดรับสมัครงาน LPS เนี่ย มีกี่จุดเหรอคะพี่ ปะเดี๋ยวพี่พาไปดู จุดรับสมัครงาน LPS มีทั้งหมด 4 จุดนะ จุดแรก ลาดกระบัง จุดที่ 2 บางพลี จุดที่ 3 ชลบุรี และจุดที่ 4 ระยอง เอะแล้วแต่ละจุดนี่อยู่ตรงไหนบ้างอะคะพี่ ไปสิ เดี๋ยวพาไปดู ที่แรกจะเป็นที่ลาดกระบัง จุดที่ 1 คือฟิฟอเวนิวลาดกระบังนะ ส่วนจุดที่ 2 จะเป็นเทเลคอมลาดกระบัง แบบนี้ ที่ที่ 2 จะเป็นโซนบางพลีนะ โดยจุดแรกเนี่ยจะอยู่ที่จุดรับสมัครงานเคหะซอย 45 แบบนี้เลยด้านบนสุดนะ ส่วนจุดที่ 2 เนี่ยจะเป็นจุดหลังตลาดเคหะบางพลีแบบนี้พี่ๆนั่งรออยู่ จุดที่ 3 เนี่ยจะอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลบางนา2นะ พี่สุดหล่อนั่งรออยู่เลย ส่วนจุดที่ 4 จะอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามนิคมเวลโกนะ แบบนี้ เข้าไปติดต่อกันได้เลยนะ ที่ที่ 3 สาขาชลบุรี โดยจุดแรกนะจะอยู่ฝั่งตรงข้ามธนาคารกสิกร ทางเข้านิคมอมตะซิตี้ชลบุรีเลย สังเกตง่ายๆ ออฟฟิศสีเขียวตรงข้ามธนาคารกสิกร ส่วนจุดที่ 2 จะอยู่ตรงจุดทางเข้าที่จอดรถศูนย์รับสมัครงานชลบุรีนะ แบบนี้ เต็นท์สีเขียวใหญ่มาก และที่ที่ 4 จะเป็นสาขาระยอง โดยจุดแรกออฟฟิศระยองจะอยู่ที่มาบยางพรนะ ด้านบนด้านบน ใหญ่อยู่นะ ส่วนจุดที่ 2 จะเป็นนิคมพัฒนาแบบนี้ สีเขียวเขียว LPS แน่นอน ไม่ว่าจะเป็นสาขาลาดกระบัง สาขาบางพลี สาขาชลบุรี หรือสาขาระยอง พี่ๆก็พร้อมให้บริการ อย่าลืมนะคะ คิดถึงงานคิดถึง LPS บ๊ายบาย